เคยเกิดขึ้น เลยมีใครพลาดอีกไหมคะเอามาอีก2คนแล้ววิ่ง1 2 3โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณท่านนายกและท่านรัฐมนตรีนะคะ ตอนแรกก็รู้สึกดีใจ ไม่คิดว่าอายุจะถึงมาเป็นตัวแทนของพวกเราแล้ว <laughs> ก็ขออนุญาตนะคะ วันนี้รู้สึกว่าทุกคนมีความสุขมาก แล้วก็ที่ท่านนายกและรัฐมนตรี แล้วก็ท่านเจ้าภาพจากสำนักโฆษกทุกๆท่านพี่นัทนะคะ ที่ได้จัดงานวันนี้ให้กับพวกเรา 3 เดือนที่ผ่านมาพวกเราเป็นยังไงคะ เอา <laughs> อันนี้คือความในใจนะคะท่าน อันนี้คือความในใจนะคะ ท่านนายกท่านบอกแล้วว่าแต่ทำงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ขอเป็นปรณาเป็นตัวแทนพวกเราในฐานะสื่อมวลชนเนี่ยนะคะ ก็ขอบคุณท่านนายกและท่านรัฐมนตรีทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเป็นกันเองแล้วก็เป็นมิตรกับพวกเราทุกๆคนนะคะ การทำงานที่ผ่านมามันก็อาจจะมีการนิดๆหน่อยๆคำถามอาจจะไม่ตรงใจหรืออาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ท่านเตรียมมาจะตอบ มันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆพวกเราก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ วันนี้ทุกคนก็ยังรอ หลายคนก็รอและฝากความในใจฝากกับพวกเราหลายคนมาว่า ดิจิตอลวอลเล็ตเรายังรออยู่นะคะท่าน <laughs> ค่ะ ได้แน่นอนใช่ไหมคะท่านรองภูมิธรรมบอกนะคะว่าได้แน่นอนค่ะ ก็หากมีอะไรหนักนิดเบาหน่อย หรืออาจจะมีคำถามอะไรที่อาจจะไม่ตรงใจหรือว่าอาจจะเป็นคำถามที่ไม่ค่อยเพราะหูนะก็ขออภัยนะคะค่ะ แล้วก็ท้ายนี้ปีนี้เป็นปีกระต่ายใช่ไหมคะก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ปีงูใหญ่ ปีมะโรง คนจีนเขาบอกว่าเป็นปีมังกรทองแล้วนะคะ ก็ขออวยพรให้ท่านนายกและก็ท่านรัฐมนตรีทุกท่านนะคะทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆครับ
ก็จะปีใหม่แล้วนะครับก็ขอใช้โอกาสนี้ที่เรามาร่วมสังสรรค์กันโชคดีมากวันนี้อากาศดีนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าไม่ได้ทำกันมาหลายปีแล้วตรงนี้ นะครับก็จะพยายามทำให้เกิดบรรยากาศอย่างนี้ นะครับทุกๆปีนะครับ เรื่องคำถามคำตอบเรื่องที่เราอยู่ด้วยกันมา3 เดือนนะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ผมพูดจาไม่เหมาะสมหรือว่าชักสีหน้าหรือแสดงอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรก็กราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยเพราะผมคือคนเหมือนกันนะครับทำงานมามันก็มีเหนื่อยบ้าง นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้คิดอะไรนะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนก็คง อยากให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้นะครับก็เช่นเดียวกันกับผมกับทีม รัฐมนตรีทุกพรรควันนี้ก็มีทุกพรรคนะครับที่มากันนะครับไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้มีการแตกแยกอะไรทั้งสิ้นนะครับก็พูดคุยกันนะครับอยู่ด้วยกันก็มีเรื่องที่เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ว่า เรามี314เสียง นะครับเรามาเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกัน เราไม่ได้มาเล่นการเมืองเรามาเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนให้ดีขึ้น และในที่สุดก็จะส่งต่ออนาคตที่ดีกว่า ให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ลำดับต่อไปนะคะกับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและผู้บริหารทุกท่านต่อไป อันแรกกิติศักดิ์วงศรี ตั้ม โมโน29อยู่ไหมคะ โอเคมารับไปเลยค่ะ ท่านนายกอ่าน
ไม่รู้อ่านไม่ออก
INN ค่ะ อัญชสาเหรอ เชิญค่ะเอาไหนของขวัญก่อนให้ท่านนายกมอบให้ถ่ายรูป ชิ้นแรกอัน โมโน28โมโน29ขอบคุณค่ะ ขอชิ้นที่2เลยนะคะ ค่ะชิ้นที่2 INN ค่ะ INN น้ำอ้อย ชิ้นที่ขอบคุณค่ะชิ้นที่3น้ำอ้อย INN อีกแล้ว เอากระเป๋านายกมาเลยมั้ย เก็บถือ กระเป๋ามาเป็นตัวอย่าง ขอบคุณค่ะสำหรับของท่านนายก